เมื่ออิงดาวคุยกับพ่อ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรไปชมกันเลย เด็กหญิงเมธาวลินนาดี อายุ 4 เดือน กำลังหัดพูดเลยน่ารักไหมคะ
เออ <laughs> มาแล้วคุยกับใครอะคะ อิงดาวคุยกับใครคะ หืม คุยกับใครคะลูกมาแล้ว ไหนเรียกป๊าป๊าสิ ไหนป๊าป๊าอยู่ไหน เออ เออ อ้าวเอาพริกมามาพริกมา มาพริกมาเลยมา พริกเลยครับ พริกเลยค่ะมามาเอาพริกมาพริกอ่ะ ไหนคุยกับใครคะ คุยกับใครคะ อ่ะ ไหน คุยกับใครคะตะกี้น่ะ เออ เออ มา คุยกันหน่อย บอกป๊าป๊าที่ใครมาเกิด บอกป๊าป๊าสิใครมาเกิดครับ ใครมาเกิดคะ เนาะเป็นผู้หญิงก็ต้องพูดคะใช่ไหม ใช่ไหมคะ แล้วทำไมต้องชอบดูดนิ้วล่ะคะ ทำไมชอบดูดนิ้วคะ ไหนตอบสิ เนี่ยมองตัวเอง ไหนตอบสิทำไมชอบดูดนิ้วคะ เอ้า ไม่ตอบ ทำไมชอบดูดนิ้ว ไหนบอกป๊าป๊าสิ ทำไมถึงดูดนิ้วอ่ะ
อย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเวียงพิงค์และอิงดาว Channel ด้วยนะครับ
เรื่องดูดนิ้ว แล้วนี่ใครมาเกิดเนี่ย ใครมาเกิด บอกมา บอกมาใครมาเกิด